สบายดีไหม
สบายดีป่าลุง
แคนสบายดีป่าลุงลูก
สบายดีป่าลุง
เราก็งามนั่นน่ะ
สบายดีป่าลุงสบายดีทุกคนทุกคน ว่าสิอยู่ทางไทยอยู่ทางลาวหรือว่าต่างชาติเนาะ มื้อนี้บ่าวขวัญกะอยู่ที่เฮือนน้องชายคือเก่าป่าลุงเอ้ย
อีแม่ก็คือบอกว่าถ่ายคลิป
มากินส้มกันมื้อนี้ จ่มมาหลายมื้อแล้วอยาก
ส้มบ่นั่นน่ะ
เดี๋ยวน้องมวยเพิ่นแตกเข้าสิบ่ได้กินได้บาด มา มา มาคักเลย บ่
โอ้ย แต่หมากเกี้ยงมันเป็นตากินยังว่า ยังว่าโคตรแซ่บว่ะ สิกินปั่นข้าวแล้วคนเด้ เฮ็ดแขวเด้
คักคักคัก
โอ้ น้องแคนบัดหิวเด้ สิไปกินแกนมัน
น้องแคนกินแกนมัน
ความแซ่บ
แม่มึงเห็นมาหลายมื้อเลยเนาะ จัน บ่ได้ออกจากถ้ำจากฮูบ่ ย่านดำบ่ อ้าว งัวไปนอน
ได้ไหม
ว่างัวทื่อเซิงนะ ว่างัวเฮาทื่อเซิงจักเด้อ บ่มา
อ้าว บ่จับงัวไว้จะได้เอาให้เขาได้ เอามา
เอาให้ไผ
เอามาจะเอางัวให้เขาขาดจำนวน
โอ้ย บ่ โอ้ย ปีหน้าปีฮื้อเดี๋ยวจังสิเอาให้ ปีนี้เขาไว้อยู่ซื่อ นั่นล่ะ งัวน้อยๆ น้อยใหญ่จังสิเอาให้
เขา เดี๋ยวให้เขาเอาเมือคั่วกินบนเขานอน
บ้า งัวกูเป็นดีกินให้คั่วกิน
มะม่วงกับหลานๆ ปะลุง แซ่บเลยเหรอ น้องแคนดี้แห่งแซ่บคัก แห่งแกนปะลุง
แกนบ่ แห่งแกนมันคือแท้ มึงอันได้น้ำประตูทางใต้เลยครับ อ๋อ จังได้สิเขาคลิปอยู่ ไปกินคลิปอยู่ กินจะค่ำก่อนเด้อ
มาเข้ามา
ทนบ่ได้ ควันอยู่อ่ะ
เป็นทนบ่ได้นะ
ทนบ่ได้ สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินส้มเด้อ เบิ่งคนกินคือจังว่าแซ่บกระดอนี่น่ะ เบิดพอวิ่งอยู่บ่วะ
ก็บอกชื่อหน่อยสิ แล้วว่าก๋วยเตี๋ยวคือผักวะ
กินมันอยู่คน
กินดีๆ แล้วเจ้าเด้อ กินดี
เอาไว้แล้ว
เป็นได เพิ่นว่าบ่เอาเลยเพิ่นว่า
ผม
ผู้เฒ่าที่ส่งมาให้
เอาไว้
ยังพี่ด้ามันคือบ่เขาอยู่
ฝีมือน้องมวย คักอีหลี แซ่บบ่น้องแคน อุ้ย น้องแคนก็เฮ็ดจังซี่ว่าซั่น น้องแคนก็สุดยอดคือกัน มันก็คักเท่านั้นแล้ว
เลือกกิน อยากนำบ่
โอ้โธ่ ทางนี้บ่ไหวเด้
แม่น
ตัดภาพไปทางน้องชาย ทางอาวป้าลุงเอ้ย
สบายดีเพิ่นเด้อ เอิ้นไปกินส้มเด้อ
สบายดี สบายดีพี่น้อง
<laughs> ป้า เอาอีกบ่ เอาหมากม่วง
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วบ่
ขอขอบใจเด้อ ผู้ซื้อหมากม่วง
ผู้ซื้อ <laughs> ผู้สิมาขอบใจผู้สิพาให้เจ็บท้อง โอ้ย <laughs> โธ่ แจ่ว ไปได้ยัง ย่างบ่ได้อยู่บ่เอา
ยัง
บ่ได้อัน ฝึกกายฝึกอีหยังก็บ่ได้ออกกำลังกายบ่
ครึ่งบ่ได้
ครึ่งบ่ได้เลย
ย่างบ่ได้ กินได้พี่น้องเอ้ย
ย่างบ่ได้
ก็บ่ว่าแล้วกิน
<laughs> โอ้ย เพิ่นกินตาแซ่บอีหลี
แซ่บบ่
บ่ได้ส้มบ่ได้หยังเลยป้าลุงเอ้ย กินส้ม
คันสิบ่
มักส้มอยู่แล้วเนาะ
คันสิบ่กินให้เบิด บ่มีผู้ลำ ม่วงกันปลาบ่แล้ว กันปลาบ่มีไผลำม่วง
แม่น ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเด้อเอ้ย
แม่น มากินปลาสั้นกับรถกับน้องชายมา
บ่ พอแล้วอ้าย พอแล้ว
มาเฮียงกันเบิ่ง
เฮียงกันจะไป ไป ย่างนำ
กินคนเดียวก็บอก ย่านน้องเหงาเฮ้ย
หลานเซาแล้วเฮ้ย จะคือมากินพี้
เออ หลานเพิ่นว่า
เซาแล้ว อ่ะ ทางเมียก็สิย่างไปทางผู้ทางผัวก็หันก้นไป
เห็นเพิ่นกินแจ่วมันหน่อย บ่นะ
หน้าตาคล้ายกันอยู่บ่ป้าลุงเอ้ย ผู้น้องนั่นโซ่มาเป็นเดือน 2 เดือนแล้ว แต่แก้มบ่โกนเท่าอ้ายผู้บ่โซ่
มาละ น้องหลานก็บ่ไหวว่าซั่น
อยากแทนเมียแล้วนี่สงสัย
บ่าวขวัญมาเปลี่ยนเฟซให้น้องชายปะลุงเอ้ย เพิ่นเปลี่ยนเฟซใหม่ ชื่อเฟซแนวใด
บ่าวน้อยคอยความฮักบ่
บ่าวน้อยคอยความฮักปะลุงเอ้ย ชื่อเฟซเพิ่น
ชื่อว่าแนวนี้เนาะ
จะได้ก็ฝากเบิ่งเขา
ฝากเขาไปแชทหลิ้นนำเพิ่นเด้อ
แม่น ทักมาหาเพิ่นก็ได้
แม่นบ่ ชื่อเฟซมันบ่
เพิ่นบ่มีชื่อช่องเป็นของตัวเองหรอก แต่ว่า
หรือว่าอยากทัก
ชื่อเฟซนั่นแหละเนาะ เพิ่นเล่น
ชื่อเฟซบ่มีผู้สาวหั้นนะ เลยจะเปลี่ยน
<laughs> บ่มีผู้สาว บ่ติแล้วเอ้ย อายุอันก้าวไปมื้อหน้าแล้ว ยังบ่มีผู้สาวอยู่ ยังบ่มีเมียอยู่
แต่ต่างแต่ว่าโรคมันแทรกซ้อนนั่นแหละ
แม่น
ปกติเพิ่นก็มีอยู่ดอก
ตอนเข้าโรงเรียนนำกันบ่ได้เป็นเนาะ บ่าวขวัญว่า
บ่ได้เป็น
แม่นสิเป็นแนวนี้ปะลุงเอ้ย
หลานสาวกับน้องสี่บ่ทำ บัดนี้มาประสานกันกับน้องซะ น้องชายเตี้ยงเพิ่นก็ได้
นะก็เป็นบาง
อ่ะ คือบ่กินอีกเอา
จนบ่ได้เห็นหน้าของปีมันได้นี่ก็ได้ ปีนี้เฮาบ่ได้เห็นหน้า แต่ละปีก็ยังได้เห็นหน้า
คือแม่นบ่
เอาเลย เอาเลย
แต่ก่อนน่ะกินตามเมีย
สงสัยแพ้ท้องแทนเมียพุ่น
นั่นแหละคันเมียถือผ้า เมียบ่กินก็ผัวกินได้สม
เฮาถือผ้าเฮาบ่ค่อยมักส้มปานใดได้ คันเวลาคิดอยากนะอยากอยาก
น้องมวยน่ะเพิ่นมักแต่ข้าวโพดปะลุงเอ้ย
แซ่บ
เมียบ่กินผัวกิน
คันข้าวโพดน่ะกินติดเลี่ยนมื้อก็ได้
ม่วงแจ่วแซ่บอยู่
บ่ คันเมียบ่มัก ผัวมักได้ส้มนั่น
ระวังเจ้าของ
แข้งขาก็บ่ตึงเลยเนาะ เอาเนาะ
แข้งเพิ่นก็ลีบเลยปะลุงเอ้ย สังเกตนี่
กินข้าวกินน้ำก็คือจะว่าอันนั้นกินปกติดีอยู่เนาะ แต่ว่าคือว่าอะไรมันก็ฟื้นฟูยากเนาะ เป็นเดือนพุ้นน่ะ นอนติดสาติดหมอน
จะว่าบ่รอดบ่
ป้าสร้างจนไห้ปะลุงเอ้ยมื้อน่ะ บ่ว่าแต่ป้าสร้าง ไผก็จนไห้มาเบิ่งมื้อน่ะ
ขออนุญาตนำปะลุง ทางนี้กินอย่างเดียว
<laughs>
เดี๋ยวเมียสิว่า โอ้ย บ่าวขวัญสิมาแดกหลายแท้สิวะ บ่แม่นปะลุงเอ้ย แพ้ท้องแทนเมีย เอาเมียมาอ้างซะจักบาท
กล้องบ่าวขวัญนี่ดีเนาะ เหลียวเห็นหมดทุกฮูในหน้าเลย สิวคุมใดก็เห็น <laughs> ดีคักดีโพด <laughs> เป็นจังได๋ แซ่บบ่น้องแคนดี้
บอกปะลุงนะแม่ แซ่บบ่
แซ่บ
ปีหน้าไปหาปะลุงดู แซ่บบ่
แซ่บบ่สิ
แนวใดแซ่บ ยกโป้ดู น่า น้องแคนดี้ยังว่าแซ่บ
พาอีกติเฮ้ย ทางนี้ก็ยืนสิบ่ไหวเลย <laughs> มาเฮือนอานี่มีแต่กินกับกินปะลุงเอ้ย
จักนาทีแล้วน้องมวย 9 ป้าลุงเอ้ย
มีการถามนาทีกันอีกป้าลุงเอ้ย
กิน
ตั้งนาทีใส่แล้วนะกินนี่
บ่าวขวัญตั้งใส่ว่า ระหว่างเบิดหมากม่วงแน่นี่มันสิเบิดจักนาที บ่าวขวัญตั้งใจเบิ่ง แนวเฮาบ่เคยกินแนวนี้จักเทื่อ
กินเทื่อใดนอนบ่เป็นสุขเทื่อนั้น
ถูกโจมตีบ่
<laughs> หมากม่วงป้าลุง
เบิดแล้ว
กับแจ่ว เฮาก้อยเนี่ยจนเคิ่งถ้วยป้าลุงเอ้ย หมากม่วงผ่าไปแล้วหน่วยหนึ่ง สี่หน่วยจักบาทก็เฮ้ย
สี่หน่วยป้าลุงเอ้ย รวมกันเบิด 50 บาท มะม่วงสี่หมาก 50 บาท มะม่วงบ้านเฮา แนวยามนี่มันมะม่วงบ่มีเนาะ
แม่น แต่ก็ใกล้แล้วแหละ กำลังจ่อดอกช่วงนี้
จะเป็นเมียฮ้ายซะเด้อ
มันเป็นตาบงงูเสียง
พอดีอันหมดหน่วยหนึ่งแล้วนะ สำหรับบ่าวขวัญคลิปนี้ จบคลิปจักว่าสิกินต่ออีกหน่วยหนึ่งว่าจ๊ะ
ว้า มันสิแห้ง มันเบิดก่อน ขออนุญาตนะป้าลุงเอ้ย นี่แหละ ยังว่ามันแซ่บ
เมียก็ย่างเสียนใต้เสียนเหนืออยู่ป้าลุงเอ้ย มาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วป้าลุง
จะได้บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้ป้าลุงเอ้ย สิไปเฮ็ดอันเทพื้นนั่นแหละ จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าเด้อป้าลุงเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาเช่นเก่าเช่นเคย เพราะว่าช่วงนี้บ่าวขวัญก็บ่ได้ไปไสมาไสดอก อยู่แต่ถ้าน้องน้อยเพิ่นย่านเพิ่นคลอด แต่ก็พ้อกันโอกาสหน้าป้าลุง สบายดี